1 ทุ่มไหมเหรอ ถึงไหนแล้ว
ยังไม่ถึงไหน ถึงไหนวะเนี่ยตรงเนี้ย
ถึงเขต
ยังไม่ถึงไหนเลยนี่จะเพิ่งจะบ้านหมอ
อ่ะออกจากสระบุรีมานะครับ ตอนนี้ เนี่ยถึงบ้านหมอครับ ก็จะไปเชียงใหม่กัน เชียงใหม่เชียงราย นี่โอ้โหมืดเลยครับ <laughs> มืด อ่ะมองดู ท้ายรถ นะแค่นี้พอ นี่ เห็นไหม บ้านหมอครับ ยังไม่ออก
ไม่ชัดอ่ะ
ไม่ชัดเลยเพราะว่า มันมืดไง อ่ะขอจบตอนนี้ก่อนนะครับ นะครับ7 องศาครับตอนนี้ 7 องศา4เซลเซียส
เราจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นใครลูกเราอยู่
ข้างในนะครับ บรรยากาศครับจุดสูงสุด ดอยอินทนนท์นะครับ เรามาอำเภอจอมทองบังกะโลชื่ออะไรนะที่พักเนี่ย
อินทนนท์แคมปิ้งแคมปิ้งอินทนนท์เดอะแคมป์อินทนนท์
เดอะแคมป์อินทนนท์นะครับนี่เขาจองมาให้เนี่ยหลาน นี่นะเรามากินกลางป่า นะครับ หากินได้ง่ายกว่านะนี่ เขาเรียกอะไรนะ หมูกระทะใช่ไหม ชุดละ500ถูกมากเลยครับ เอาอย่างนี้นะครับ ผมเห็น ทิศสองทิศนะศึกไปอยากกินหมูกระทะกันเป็นพระไม่เคยได้กินนะ เดี๋ยวผมถูกวันที่1นะจะจัดเลี้ยง35วัด นะ หมูกระทะให้พระกินทุกวัดลองดูซิว่าถ้าผมถูกจริงๆนะ ผมจะจัดการหมูกระทะให้ทุกวัดฉันเพลนะครับนี่จัดชุดใหญ่ๆชุด500อย่างเงี้ยให้ท่านกินกันจะตั้งวงสัก3 วง 4 วงพระวัดไหนมีเยอะ ก็ให้เยอะ เนี่ยเข้าใจไหมเนี่ยถ้าผมมีโอกาสนะถูกวันที่1นะ
เล่นอินโนไปแล้ว
จะไปเลี้ยงพระทิศสองทิศที่เป็นนักเทศดังๆอ่ะ ศึกมากินหมูกระทะกันเลย
เขาไม่มากินให้หรอกเขาไม่ได้ เขาดังเกินกว่านวิทจะไปเลี้ยงเขาได้
ทีนี้เลี้ยงวัดที่เขาไม่เคยกินบวชมา20-30 ปีเพิ่งศึกมากินหมูกระทะกันจะกินจังจริงไหมล่ะ ถ้าผมรวนที่1นะผมจะเลี้ยงพระสัก35วัดเอาวัดที่เขาอยากจะกินน่ะ จะไปถวายกลางวันเลยแล้วก็จะทำกระทะใหม่ไปให้ ไม่ใช่กระทะเก่าที่เขาขายให้ญาติโยมกินนะ
คุยเรื่องเที่ยวอย่าไป
นะ จะจัดการให้พระกินหมูกระทะดูว่าชาตินี้ต้องวันที่1นะ2 ใบนะ ผมจะจัดให้เลย
เรื่องเที่ยว
นะ
ใครอยากฟัง
ดังนั้น ขออนุโมทนาสาธุหลวงพ่อองค์ไหนอยากกินหมูกระทะ มื้อเที่ยงนะครับมื้อกลางวันนะครับช่วยภาวนาผมถูกวันที่1ด้วยสักคู่หนึ่งนะครับผมจัดเลี้ยงจริงนะครับ ถ้าพระองค์ไหนได้ยินนะครับหลวงพ่อใหญ่ๆกิติอาจารย์ดังๆสวรายงานครับแก๊งลูกแมว ตอนนี้นะครับ พระอาทิตย์กำลังอัสดงนะครับเนี่ยดูบรรยากาศนะครับมานั่งกินกันที่นี่นะครับ นี่เรามากัน5 คนนะ มีแฟนผมนะครับแล้วก็มีหลานแฟนหลานนี่นั่งกันอยู่นี่นะครับ อัสดงพอดีนี่ครับดูกัน กินกระทะนะครับ <laughs> เรียกอะไร หมูกระทะครับนี่โอเคครับ นั่นดู นี่ดูบรรยากาศนะครับดูท้องฟ้าสไลด์โชว์นี่หมายความว่า นี่ดูบรรยากาศ สวยงามนะครับ พอเปิดไฟขึ้นมาเนี่ยแสงสีนะครับท้องฟ้าอลามเรืองรอง
เอ้า
ผ่องอำไพ
แล้วแม่ลงไปเอาน้ำมาเลย
นะครับดูนะครับ
เอาไหมน้ำอ่ะเอาไหม
ดูนะครับทุกท่านนะครับ บริเวณเต็นท์ที่พักนะครับ
ให้ค่ะแม่ขา
เนี่ย ที่จอมทองนะครับดอยอินทนนท์นะครับจุดนี้ใครมาเนี่ย
30 คนแน่มั้งเมียคนนี้มันดีที่สุด
จุดนี้นะครับจุดนี้
ได้ยินดิ
เรามาดูกันนะครับนี่ สว่างไสว
มันดูแลดีมาก
ถึงจะเป็นวันนี้จะเป็นวันจันทร์นะ
เรือมันฟังที่บ่นเท่านั้นแหละ
ก็จะมีเนี่ยคนเต็มนะครับเนี่ยคนเต็มทุกเต็นท์นะ
ถ้ามันไม่บ่น
อาจจะไม่เต็มเท่าไหร่นะแต่คิดว่าเยอะครับ
มีบ้างเนาะ
นี่หลังปีใหม่นะวันที่อย่างนี้วันที่4นะ
ถ้าหาคนดีร้อย
ครับก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับบรรยากาศดีมากครับ
ไม่จะหาคนดีร้อยอ่ะ
วันนี้อาทิตย์ตกช้านะครับหน้าหนาวพรุ่งนี้เช้าอาทิตย์ก็ขึ้นช้าอีก6 โมงกว่าเกือบ7 โมงดวงอาทิตย์ถึงจะขึ้นนะอันนี้ก็ตกช้านะครับตอนนี้ ก็จะทุ่มแล้วยังไม่ตกนะยังไม่ตกเลย6 โมงกว่าแล้ว เนี่ยบรรยากาศธรรมชาติของธรรมชาติ
ตัวเอง
ธรรมชาติของประเทศไทยนะเนี่ยดูตามดอย
ก่อนนี้นะสิ
ดาวเรืองรองนะครับ
ตาย
ผ่องอำไพเลยสวรายงานครับแก๊งลูกแมว เก็บ ไร่ ลุงเจ้านะครับ กติกาห้ามเด็ด ไปกินไป โปรดเห็นใจเกษตรกรด้วยนะคะ ห้ามนำกระเป๋าหรือถุง เข้าไปในไร่ ถ้าลูกที่เก็บลงตะกร้าทางเราถือว่าลูกค้าเลือกแล้ว กรุณานำมาชั่งน้ำหนัก ดังนั้นควรเลือกดูก่อนเก็บ เมื่อเก็บมาไม่สามารถต่อ รองหรือทิ้งได้ ครับเราก็มาดูนะครับมีล็อกให้เก็บนะ ขีดละ40 โลละ400 ครับมาดูกัน ครับ ต้องหาลูกแดงๆนะ ก็มีอยู่ครับมีอยู่เยอะเลยแดงๆ นี่แดงๆเห็นอยู่นะครับ เอาได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละครับนะ โอเคนะครับ เรามาเก็บกันครับ
ยังไม่เห็นเลย
เอาลูกใหญ่ๆไป โอเคครับ ขอจบตัวนี้ก่อนนะครับ เก็บจากไร่สดๆนะครับสวรายงานครับแก๊งลูกแมวน้ำพุร้อนสันกำแพงครับ บริเวณ พุ่งขึ้นท้องฟ้า อย่างต่ำ1 เมตร2 เมตร3 เมตร4 เมตร5 เมตร ครับ จัดไปครับจัดไปน้ำพุร้อนสันกำแพง
เห็นไหมเห็นป้ายไหม พี่จอยมันต้มไม่เป็นหรอก เฮ้ย เห็นป้ายไหมอ่ะ
ดูกันนะครับดูกัน โอเคครับ บริเวณแค่นี้ครับ น้ำพุ ที่ต้มไข่นะครับที่ต้มไข่ พุ่งออกมาครับ พุ่งออกมา ก็เดินท่อมาจาก บ่อน้ำพุนั่นแหละครับ มันก็จะพุ่งตรงนี้ได้ นะครับเอาท่อเหล็กนะครับท่อทองเหลืองมั้ง จากบ่อน้ำพุนั่นน่ะ มาพุ่งใส่บ่อน้ำต้มไข่นะครับ แรงดันธรรมชาติจากใต้พิภพนะครับอันนี้บ่อสองบ่อนี้มีแค่สองบ่อนะครับ แล้วก็เดินท่อ มาใส่บ่อต้มไข่ตรงนี้ครับสองบ่อ เดินท่อเหล็กนะครับ เป็นสายลุงเลยครับสายลุง ก็8 โมงเช้านะครับ ถึงเวลากินข้าวนะครับ ที่นี่คือจุดไฮไลท์นะครับต้องมากันนะมาถ่ายรูปมาอะไรกันนะครับเนี่ย ร้านนี้สวยงามมากครับนี่เมนูอาหารนะครับ ร้านนี้ถ้ามาที่นี่ต้องมาร้านนี้นะครับ มีอาหารเยอะแยะครับหลายหลายหลายเมนูนะครับ น้ำพริกอ่องนะครับแกงฮังเลอร่อยครับเมื่อวานซื้อไป แล้วก็มีชุดน้ำพริกหนุ่มนะครับไก่ทอด เชียงคาผัดไข่นะครับ เชียงดาครับโอเค มาดูบริเวณนะครับข้างในนี้ เดี๋ยวคนจะเต็มนะครับนี่ห้องน้ำสะอาดนะครับมาร้านนี้ต้องมีที่เดียวนะครับ ที่คำปอง ริมทานนะครับ ตอนนี้เช้าๆนะครับกับหมู่บ้าน ธรรมชาติจริงๆนะครับถ้ามาเที่ยวนะครับ อาหารบางอย่างก็รสชาติจืดนะครับแต่ ก็รู้อยู่ครับภาคเหนือกินไม่ใช่ภาคใต้นะครับ ถ้ามาก็มากินแบบธรรมชาติของเขานะครับ คนชอบกินเผ็ดจะเตรียมพริกมานะครับเตรียมน้ำพริกมาเลย นะครับ เขาก็ธรรมชาติเขาดีนะครับหมู่บ้านนี้ นะฮะจริงๆแล้วก็น่าเที่ยวครับ นะเรามาดูกันนะครับของข้าวของขายก็รสชาติจืดหน่อยนะครับต้องการเผ็ดก็ต้องเอาพริกมาเองนะ ขอรายงานช็อตแบบธรรมชาตินี่เลย คนเยอะครับเนี่ยทางมานี่สุดยอดนะครับนี่สุดเสียวสุดยอดสุดตื่นเต้นนะครับ ก็สมควรมากันนะใครไม่เคยมาก็มากันได้เลยนะครับ ครับหมู่บ้านกำปองนะครับมีวัดอยู่วัดหนึ่งนะครับ ข้างบนมีน้ำตกข้างบนมี กิ่ว ฝิ่น ที่ดูวิว พระอาทิตย์ขึ้นนะครับสวยงามครับมาแล้วสวยงามมากครับจริงๆแล้วทีแรกนึกว่า จะไม่มาอีกถ้ามาอีกโอกาสมีก็มานะครับ ครับ เราก็มานี่ครับ นะครับดูบรรยากาศน่านั่งมากครับ ฟิลนะครับนี่มี นะครับมีที่นั่งนะครับเช้านี้8 โมงครับเวลาที่ห้องพักนะครับมีอาหารให้เราแต่ก็มีคูปองมาให้เรากินที่นี่นะครับ ครับสวยงามมากครับนี่ ห้ามก่อสร้างใดทั้งสิ้นแล้วนะครับ คณะกรรมการหมู่บ้านเขาบอกมานะครับ ก็โอเคครับรักษาธรรมชาติของเขาไว้นะครับธรรมชาติจริงๆนะครับให้มาที่กำปองนี้ น้ำตกไม่มีแห้งนะครับตลอดปีตลอดชาตินะครับ เรามาหนุกหนานครับคลิปนี้สวในงานครับแก๊งลูกแมว 6:51 นาทีแล้วนะ ก็ยังไม่เห็นเลยครับ ยังไม่เห็น โอ้ย เห็นแต่แสงสว่างนะครับ 6:51 นาทีแล้วเนี่ยคนก็รอเห็นดวงอาทิตย์กันอยู่ ยังไม่ขึ้นเลยครับ กิ่วฝิ่นนะครับเขตติดต่อแจ้ซ้อนนะครับจังหวัดลำปางนะครับ แต่เรามาจากกำปองนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่พัก ก็เอารถขึ้นมานะครับรถของหมู่บ้านนะครับก็ดูวิวกันนะครับสวยงามนะครับบริเวณนี้ นี่ มีหมอกนะครับมีหมอกนิดหน่อยนะครับหมอกไม่หนาเกินนะครับ ก็รอดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็กิ่วฝิ่นครับสวยงามครับที่นี่ ด้านขวามือหันจากคุณทางทิศ ติดภูเขานะครับนี่สุดเขตแล้วนะครับ จับสิไม่กล้าจะ <laughs> เดี๋ยวโดน ครับก็บริเวณนะครับยังไม่ขึ้นนะ กิ่วฝิ่นครับ 1,517 เมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเลครับคนก็มาดูกันเต็มครับมาจากกำพองเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันมีที่เดียวที่พักได้นะครับ แล้วก็มันใกล้กว่านะครับ ขึ้นแล้วครับแต่เมฆบังนะเนี่ยจริงๆแล้วสว่างโล่เนี่ย แต่ทัศนวิสัยโดนบกบังด้วยก้อนเมฆนะครับ นะครับ โอเคครับ คนก็รอมองเห็นนะครับยังไม่เห็นนะครับเห็นแต่ ก้อนเมฆบังนะครับทัศนวิสัย โดยปิดบังโดยก้อนเมฆ ส่วนด้านตะวันตกนะครับจะเห็นหมอกมากหน่อยนะ ตะวันออกก็อยู่ด้านนี้ครับนี่เราหันไปทางตะวันออกนะครับนี่ ครับหันไปทางตะวันออกนะครับนี่เห็นนะครับ เห็นดวงอาทิตย์แล้วครับแต่ ขึ้นมาแล้วครับนิดนึงครับไม่ปิดบังอะไรครับโผล่มานิดแล้วครับ โผล่มาหนึ่งเสี้ยวนะครับนิดนึงครับ ก็เกิดครึ่งดวงแล้วครับแหว่งอยู่ครับยังไม่เต็มดวง ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นครึ่งลูกแล้วครับครึ่งดวงแล้วครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับเกือบเต็มดวงแล้วครับ
มาถ่ายเดี่ยวนะก่อนแล้วกัน
ครับขึ้นแล้วครับ
ถ่ายเดี่ยวนะก่อนแล้ว
นะครับขึ้นแล้วครับอาทิตย์ จะเห็นเต็มดวงแล้วนะครับนี่สวยงามนะครับ เต็มดวงแล้วครับดวงอาทิตย์นะครับเต็มเต็ม นะครับก็ 7 โมงกว่านะครับนี่ ครับก็ขอจบช็อตนี้ก่อนเลยนะครับ จะเห็นเลยนะครับ กิ่วฝิ่นอำเภอแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางนะครับ สงสัยปลูกฝิ่นกันนะครับจะเรียกว่ากิ่วฝิ่นนะครับกิ่วก็คือช่องลมที่พัดผ่านนะครับฝิ่นก็คือต้นฝิ่นเลยครับ ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ เพราะสมัยก่อนผมจะปลูกกันเยอะนะครับแถวนี้ ครับสวรายงานครับแค่ลูกแมวพอจบตอนนี้ครับ โอเคครับนี่เขาจะต้องทยอยกลับไปแล้วมั้ง ดูโบสถ์นะครับสวยงามที่สุดเลยครับ สีขาวสวยงามที่สุดนะครับดู แห่งเมืองเชียงราย หรือแห่งโลกเลยก็ได้นะครับ ศิลปะการทำโบสถ์ วัดร่องขุนนะครับ เปลี่ยนเป็นมือนะครับ ศิลปะ ก็ผ่านมาครับ ข้างในโบสถ์ห้ามผ่านถือรองเท้าผ่านได้ ข้างหลังโบสถ์ก็มีเพียบเลยครับ ทางออกครับห้องน้ำที่สวยงามที่สุดเลยนะครับ ดูข้างในห้องน้ำครับ สวยงามและสะอาดมากนะครับ ห้องน้ำชายครับ กระจกนะครับ ใหญ่มากครับ นี่ครับ ห้องน้ำชายครับโอ้โหเบลอเลย โอเคครับสวัสดีครับ